ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เฮาเรียนหนังสือให้สูงสูงสิ
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ผมก็มีเมนูแซ่บๆนะครับมาสู่พี่สู่น้องอีกคือเก่านะครับ เมนูมื้อนี้ก็เป็นต้มไก่ใส่บักขามเปียกนะครับ ต้มเป็นโตเลยครับ ต้มไก่บ้านเฮานี่แหละครับ เบิ่งครับ ต้มเปื่อยๆนะครับ 2 ชั่วโมงครึ่งเลย นี่ครับ โตใหญ่ๆนะครับ โตละ 140 นะครับ ได้มาจากตลาดนะครับ โอ้ย เบิ่งครับ น้ำ ที่แรกว่าน้ำมันสิใสแล้ว ผมใส่บักขามเปียกว่ามันก็เลยน้ำข้นๆนะครับนี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีนะครับ มีแจ่วพริกพร้อมนะครับ ตำเองครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยครับ ไก่นี่เป็นตาแซ่บอีหลีครับ เบิ่ง น่องใหญ่ๆครับเนี่ย นี่ๆๆ น่องใหญ่ๆเลยครับนี่ โอ้ เป็นตาแซ่บอีหลี โอ้ย ผักก็หลากหลายอย่างครับ ซิกเนเจอร์ของเขาก็ขาดบ่ได้นะครับ บักเขือครับ นี่ มีหอมป้อมตกแต่งด้วยบักเขือเทศแล้วก็ผักสลัดพร้อมนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ยามเช้าๆนะครับ อยู่ท่งไร่ท่งนานะครับ แดดก็เริ่มออกแล้วครับ 2 โมงว่าสิลงมาถ่ายแต่เช้าแล้วครับ ต้มไปตั้งแต่ประมาณตี 4 พู้นแหละครับ ส่าสิแล้วออกจากบ้านก็เลยสิ 2 โมงแล้วครับ บรรยากาศก็บ่ค่อยหนาวแล้วครับ ช่วงนี้ก็เลยเย็นๆนะครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยหนาวครับ อุ่นขึ้น ก็เย็นก็เย็นจักหน่อยนะครับ อุณหภูมิประมาณ 15-16 องศานะครับ บ้านพ่อพี่น้องหนาวบ่น้อครับ ถ้าหนาวก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าพ่อพี่น้องนะครับอยากต้มไก่บ้านทั้งโตเปื่อยๆ ก็ไปแซ่บกันเลยครับ ซดน้ำลองเบิ่งก่อนครับ ส้มแล้วก็นัวดีครับ ส้มแบบส้มพอดี เดี๋ยวเฮาสีกน่องกันก่อนเลยครับ มันเป็นไก่เหนียวนะครับ ผมก็ต้มไว้ 2 ชั่วโมงครึ่งพู้นล่ะ มันก็สิเปื่อยในระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับ น่องใหญ่ๆเลยครับ จ้ำน้ำจักหน่อย นุ่มแล้วเปื่อยดีดีครับ ขออนุญาตใส่มือแล้วก็แห่นพร้อมนะครับ มันเป็นไก่บ้านครับมันก็เลยเปื่อยได้ประมาณนี้ครับ ผมต้มไปประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวสีกปีกให้เบิ่งครับ เป็นไก่เหนียวพร้อมมาละข้าวใหม่ แต่ว่าเนื้อนี่นุ่มแฮงครับ หนังแบบเหลืองๆเลยครับ มาเลยครับพี่น้องครับ ต้มไก่บ้าน ใส่บักขามเปียกทั้งตัวนำกันครับ กินข้าวยามเช้าๆกับผมคือเก่าครับมื้อนี้ก็เลย น้ำนี่ส้มถึงใจอีหลีครับ จ้ำแจ่วพริกเผ็ดๆนะครับ เอาพริกเผ็ดๆนะครับ เอาซีกเนื้อให้เบิ่งครับ นี่ เนื้อแบบติดหนังเลย เบิ่งทรงมันคือสิบ่เปื่อยนะครับ แต่มันก็เปื่อยอยู่ พ่อแม่พี่น้องได้หยังกินข้าวเช้าเนาะครับ ผมได้ต้มไก่บ้านทั้งโตนะครับ ใส่บักขามเปียกส้มๆนะครับ <coughs> แต่งพาข้าวเปิดกระติบข้าวมากินนำกันครับ ต้มไก่บ้านโตใหญ่ๆ กินผู้เดียวบ่เบิดครับ ต้มเพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าล่ะ จ้ำเข้าไปครับ น้ำนี่นัวดี เบิ่งครับ หลุดออกเลย ความเปื่อยมัน ทีแรกผมว่าสิต้มมันเป็นชิ้นนะ ว่าสิสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นก่อนนั่นล่ะ มันต้องมากินทีละชิ้นนะ มันยาก สิกินจั่งซี้เลยครับ แซ่บดีคือหยังนี่ เบิ่งครับ ซีกเนื้อ เนื้อแบบขาวๆ นุ่มๆ ครับนี่ นกก็พากันออกหากินนะครับได้ยินแต่เสียงฮ้องแล้วนกอะ เดี๋ยวผมก็สิบอก สูตรต้มไก่บ้านง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกครับตั้งหม้อ เทน้ำลงไปประมาณ ครึ่งหม้อกะไว้มันท่วมไก่นะครับ เอาไก่ที่เราซื้อมาไปล้างครับ น้ำเดือดเราก็ใส่ไก่ลงไปทั้งตัวครับ หั่นต้นหอมนะครับ ผู้ใดบ่มีต้นหอมก็ใส่หอมแดงได้นะครับ แล้วก็หอมป้อมแต่ว่าผมก็ลืมใส่หั้นล่ะ แล้วก็ แกะบักขามเปียกครับประมาณ3ฝัก ผู้ใดบ่มีก็ ใส่ น้ำบักนาวแทนได้นะครับ มันก็ส้มคือกันนั่นล่ะแต่บักขามเปียกมันก็สิหอมกว่านะครับ สิหอมบักขามเปียก จากนั้น พอไก่ ขออภัยครับ พอไก่มันสุก ได้ 50% เราก็ปรุงรสนะครับ รสดีประมาณ 2ช้อนแกงครับ บ่ต้องเต็มช้อนนะ น้ำปลา 1ช้อนครับบ่ต้องเต็มช้อนแกงคือกัน ผงชูรสพร้อมครับประมาณครึ่งช้อนบ่ต้องเต็มช้อนแกงครับ ครึ่งช้อนแกงอะ น้ำตาลครึ่งช้อน ปลาแดกช้อนหนึ่ง ถ้าบ่อยากใส่ให้มันนัวนะครับใส่ไปเลย แล้วก็ใส่ข่า บักขามเปียก ต้นหอม มะเขือเทศ ที่เราหั่นไว้ครับ ใส่ลงไป ปรุงครับ ซิมเบิ่ง ถ้ามันพอดีมันนัวนะครับ ปิดฝาถิ่มไว้ประมาณ ต้มครับ 2 ชั่วโมงครึ่งครับ ไก่มันสิเปื่อยๆ ลุ่มๆ ครับ หรือ 3 ชั่วโมงครับ ผู้ใดมีเวลาแหน่ 3 ชั่วโมงนี่ ผมว่ามันสิเปื่อยกว่านี้ นี่ เปื่อยคักเปื่อยแหน่เลยล่ะครับ เนื้อมันก็สิบ่ค่อยหลายปานใดครับ ไก่บ้านเนาะ บ่แม่นไก่พันธุ์เนื้อ เนื้อก็สิมีแหน่เป็นบางหม่องครับ กระดูก แต่ก็พอกินได้ครับ เสร็จแล้วเราก็สิได้ต้มไก่บ้านเป็นโตนะครับ เมนูบ้านๆ เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่าความแซ่บระดับล้านคือเก่าครับ นี่ครับตีนมัน ซีกเพื่อพี่น้องจักขาครับ เปื่อยแล้วก็นุ่มดีครับ น้ำมันหน่อยจักหน่อยครับผมต้มแบบโอ้จนน้ำแบบ น้ำเกือบแห้งแล้วก็ใส่น้ำลงไปอีกครับประมาณแก้วนึงแก้วจั่งซี้นะครับเนี่ย น้ำมันก็เลยบ่ค่อยมีครับ แดดก็เริ่มออกคักแล้วครับ ต้มไก่บ้านเป็นโตมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่นะครับ <coughs> ซีกกินทีละชิ้นกับแจ่วฮ้อนๆกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ จ้ำน้ำซดน้ำนัวๆส้มๆนะครับ ถ้าว่าพี่น้องนะมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ